อ่าทุกคนคะพามาเบิ่งกุหลาบ กุหลาบอิหยังก็เขาเอิ้นกุหลาบหินบ่ Azalea นะคะ ภาษาอังกฤษเนาะ ใบมันอาจสิเป็นแบบว่ามีเชื้อโรคเชื้อโรคนึงเนี่ยนะเป็นทุกปีเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าดอกมันเนี่ยสวยงามเหมือนปาติกเลยเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ เบิ่งแหน่จ้ะเบิ่งแหน่ อันนี้ฝนอ่าตกทั้งคืนเลยค่ะ แต่ว่าบ่ได้ตกแรงดอกค่ะ ตกแบบเบาๆปอแปะปอแปะพอให้ดินชุ่มชื้นเนาะนี่แหละจ้ะ สวยๆนะคะ ปีนี้มีมีมีพุ่มเดียวนะคะ ที่ออกก็อาจจะเป็น ออกมาหลงฤดูอยู่ได้จ้ะเพราะว่าปกติเขาจะออกช่วง กันยาตุลา อันนี้หน้าหนาวเพิ่นออกมานะคะ azalea เนาะ กุหลาบพันปีบ่เออบ่แม่นกุหลาบหินเนาะฉันก็เว้าผิดฉันก็ลืมนะคะ กุหลาบพันปีเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ กุหลาบพันปีนะจ๊ะที่จริงมันจะมีหลายสีนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งพาไปเบิ่งอีกสีหนึ่งเนาะ อ่ะพุ่มนี่บานแค่บ่กี่ดอกทุกคนที่จริงก็ยังบอกว่ามันหลงฤดูมากก็ยังว่าเนาะเนี่ยจ้ะชมพูแปนเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ ตรงใกล้ๆดอกก็จะมีแบบแต้มๆจุดๆๆๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าบ้านอีกเนาะ พุ่มนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ชมพูอ่อนนะทุกคนนะ ที่จริงต้นมันใหญ่บักใหญ่เนี่ยก็ยังว่ามันกำลังสิมีดอกนะคะ ช่วงปลายๆฤดูหนาวเนี่ยค่ะ ดอกอ่อนๆมันเห็นบ่ดอกเล็กดอกน้อยดอกตูมกำลังสิมีตูมนะคะ หลงฤดูจริงๆนะเนี่ยค่ะพุ่มมันจะเป็นจังซี่เนาะ หน้าบ้านต้นเล็กต้นน้อยก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เล็กๆนะคะ สวยๆเนาะ กุหลาบพันปีนะคะ กุหลาบพันปี ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า azalea นะคะ azalea เนาะ นะคะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ